ค่ะ
คือกีตาร์เล่นไม่ยากมึงออกไปกันดิ
อุ้ย
ใช่ แขนแขนพี่ไม่ดี
แต่ว่าหนู
น้องไอซ์สบายดีนะน้องไอซ์
พี่รู้จักหนูเหรอคะ
รู้สิโหน้องไอซ์
สบายดีค่ะ
สบายดีครับก็
พี่จะมาร้องเพลงให้ฟังเหรอคะ เป็นเพลง
มา ใช่ใช่เราจะมาร้องเพลงด้วยกันครับ
หนูจะฟังพี่ร้องแขนพี่ไปโดนอะไรมาคะ
อืม ซนนิดหน่อยครับผม
ทำไมพี่ไล่พี่คนนั้นไปที่อื่นน่ะ
อ๋อมันมันนี้อันนี้ห้องพี่ก็เลยนั่งให้ออกไปนั่งรอข้างนอก
แล้วพี่จะจับ
ใช่
คอร์ดกีตาร์ได้ไหมคะเจ็บแขนอยู่
โอ้ยถ้าเพื่อน้องไอซ์พี่กดได้
โอ๊ย
ไม่ใช่ปัญหาต่อให้เอ็นฉีกต่อไม่ได้พี่ก็จะเล่นเพลงให้น้องไอซ์ฟังได้ครับ
รู้รู้
เพี้ยนหน่อย <laughs> เดี๋ยวพี่จะไปตั้งใจฝึกนะครับน้องไอซ์ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
หนูเพิ่งไปเล่น อ่าสงกรานต์มาค่ะ
โอ้ที่ไหนครับ
ที่เมย่าค่ะ
มีย่าคือที่ไหนนะครับ
หนูหนูรู้จักพี่มดค่ะพี่พี่ไม่ใช่ว่าหนูไม่รู้จักหนูดูบ่อยอยู่ตั้งแต่เด็กน้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่แก่แล้ว อย่าไปคุยกับไอออฟเยอะนะผมพี่พูดจริงๆนะ
ค่ะ
ใช่ใช่อย่าไปคุยกับออฟเยอะใช่ใช่
ทำไมล่ะคะ
น้องไอซ์อายุเท่าไหร่นะครับผม
พี่
อายุยี่สิบสามค่ะ
มึงตั้งสายเลยอย่าพูดเยอะตั้งสายลำให้ด้วย
โอ้ย
ไปตั้งสายลำให้ด้วย
ทำไมพี่ยังไม่หลับ ยังไม่นอนเหรอคะยังไม่ง่วงเหรอคะ
อะไรนะครับ อะไรนะครับผม
ยังไม่ง่วงหลับเหรอคะ
ยังไม่ง่วงหลับครับผมก็ว่า ยังไม่ง่วงนอนครับมานั่งคุยเล่นดีกว่าครับผม
อย่าไปคุยเยอะครับดาราคนนี้เขา
ไป ไปตั้งสายตั้งสายไปตั้งสายข้างนอกไปอืมปกติชอบทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ชอบดูบอลค่ะ แล้วก็เดินป่า
อืม เดินป่า
ค่ะ
ป่าจริงๆเหรอ
ป่าจริงๆค่ะ
อืมที่ไหนมีป่าที่ไหนเดินบ้าง
ไปแคมปิ้ง ในเชียงใหม่มีเยอะเลยค่ะหนูยังไม่เคยลองไปแบบว่าต่างจังหวัดเลยเพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่เก่งพอ
ปกติคืออยู่เชียงใหม่เหรอ
อยู่เชียงใหม่ค่ะ
โอ้อยู่แถวตรงไหนเนี่ยเชียงใหม่
อยู่ในตัวเมืองเลยค่ะ
ผมไม่ได้ไปนานมากแล้วเชียงใหม่
แล้วตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนคะที่กรุงเทพหรือเปล่าหรือว่าอยู่
ใช่ครับผมอืม
พี่ไม่มีงานเหรอคะวันนี้
ไม่มีครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำงานครับ
แต่ว่าพี่ร้องเพลงเพราะมากเลยนะคะแล้วก็แสดงละครเก่งมากหนูดีใจมากที่แบบว่าได้มาเจอพี่
ลองร้องเพลงให้ฟังหน่อยอยากฟังเพลงจัง
หนูเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ยหนูไม่กล้าคือหนูอะร้องเพลงได้แล้วก็เล่นดนตรีได้นิดหน่อยแต่ว่าหนูยังแบบไม่กล้าที่จะแบบว่ามาร้องในในนี้ได้เพราะว่ายังแบบรู้สึกว่ายังไม่เก่งพอ
อืมปกติชอบเล่นเครื่องดนตรีอะไร
กีตาร์กับกลองค่ะ
โอ้ตีกลองเป็นด้วย
ได้นิดหน่อยได้ไม่เยอะค่ะ
อ่าทำไมเขาบอกเสียงพี่เบาเสียงพี่เบาขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูได้ยินค่ะแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาได้ยินไหม
เอาพี่ได้กีตาร์เอากีตาร์ไป
ที่ที่ร้องเพลงที่
ปรับให้แล้ว
ที่ออกล่าสุดได้ไหมคะที่แบบว่า เป็นเพลงล่าสุดให้ให้น้องให้พี่อีกคนหนึ่งดีดกีตาร์ก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าพี่เจ็บ
เออเนี่ยมันมีหน้าที่แค่ดีดกีตาร์พอเป็น backup พอ
ฮะ
มีหน้าที่เนี่ยเขาบอกให้เราให้ให้เป็นแค่คนดีดกีตาร์พอ
ไม่ใช่
อืม เพลงนี้ไงไอของของวงมอนายอ่ะ
เดี๋ยวผมเลย
คิดถึงฉันบ้างไหมตอนเธอ
คิดถึงฉันบ้างไหมตอนเธอเหงา
เฮ้ยเพี้ยน เพี้ยน
ตรงนั้น
ทำไมกีตาร์กดเพี้ยนหมดเลยวะวันนี้
ทำไมหนูรู้สึกว่ากีตาร์เสียงเสียงเสียง
เสียงเพี้ยนเนี่ยครับเขาตั้งสายไม่เป็นก็อย่างเงี้ยครับให้คน
กีตาร์
ไม่
ตั้งไม่เป็น
คือมันต้องใช้โทรศัพท์ไงก็ต้องลงไลฟ์ก่อน
คิดถึงฉันบ้างไหมตอนเธอเหงา
เอา คิดถึงฉันบ้างไหมตอนเธอเหงา อยู่ตรงนั้น พี่พี่มีที่ปรับคอร์ดไหม
ออฟไม่ตั้งใจเลยอ่ะ
ฮะ
แล้วพรุ่งนี้ทำอะไรบ้าง
เออ
พรุ่งนี้ทำอะไรบ้าง
อืม
พรุ่งนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
อืมอ่ะ
เพราะว่ายังไม่ถึงพรุ่งนี้
อยู่สักอ๋อโอเคอยู่สักเชียงใหม่เลย
เออ
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยบินไหม
อ๋อเดี๋ยวค่อยบินไป
บินไปเที่ยวแบบว่าผมอยากไปเที่ยวเชียงใหม่นานแล้ว
จริงๆจริงๆสงกรานต์เนี่ยที่เชียงใหม่คึกคักมากเลยเนาะ
ตั้งมีตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะคนเยอะมาก
ใช่เดี๋ยวนี้วันไหลเขาถึงไหลถึงกี่วันอ่ะ
หนูไม่แน่ใจถึงวันที่สิบหกหรือเปล่าคะ
โอ้แต่ว่าจำได้แต่ก่อนไปเล่นตรงนั้นเนี่ยรถจะติดมากเลยตรงที่คูเมืองอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้เขาปิดถนนที่เมย่าที่คูเมืองหนูไปไม่มีรถนะคะ
เอาจริงเหรอ
เขาอาจจะไปเล่นที่เมย่าหรือเปล่า
อืมแต่ก่อนแต่ก่อนติดมากแต่ก่อนคือ ไอ้รอบบ่อไอ้ไอ้คลองน่ะขยับไม่ได้เลย
พี่ร้องเพลงตีหนึ่งที่คูเมืองได้ไหมคะ
อีนึงไอ้ายเดี๋ยวพี่จะตั้งใจฝึกนะพี่สัญญาเลยเดี๋ยวพี่จะตั้งใจฝึกเลย สอนสอนสอนร้องตอนนี้เลยมา
ฮะ
สอนร้องหน่อย
หนูเหรอ
ใช่
พี่สิต้องร้องให้หนูฟังหนูบอกแล้วหนูยังไม่กล้าร้องเพลงจริงๆมัน
ลองลองร้องให้ฟังหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะร้องตามช้าๆร้องว่าอะไรนะ
น้อยไม่เอา
ร้องว่าอะไรนะเพลง
ให้หนูเปิดให้ฟังไหมแล้วพี่ก็
แม่แม่เราเราเราร้องนำมาก่อนเลยเดี๋ยวร้องตามเอง
ไม่เอาอ่ะ <laughs> หนูเขินจริงๆคนดูพี่เยอะแน่ๆเลยหนูว่าใช่ไหม
น้อยน้อยนิดเดียวเอง
ร้อยแปดสิบคน
ไม่เอา พี่ร้องเถอะเดี๋ยวมันจะอันนี้
ไม่ร้องว่าอะไรตีหนึ่งตีหนึ่งอะไรนะ
ตีหนึ่งอะไรอ่ะ
ตีหนึ่งไอ้เขามาคูเมืองตีหนึ่งไอ้เขามาในเวียงโอ้โอ้ไอ้ยังบ่เหลือใจ แต่
ตีหนึ่งไอ้เขาตีหนึ่งอะไรนะ
ตีหนึ่งไอ้เขามาในเมืองตีหนึ่ง
ตีหนึ่งไอ้เข้ามาในเมืองเหรอ
เอ๊ะใช่ไหม ตีหนึ่งไอ้เขามาคูเมืองตีหนึ่งไอ้เขามาในเวียงโอ้โอ้ไอ้ยังบ่เหลือใจ
ตีหนึ่ง ตีหนึ่งไอ้เข้า มาคูเมือง ตีหนึ่งไอ้เข้ามาในเมืองโอ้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 อะไรวะ
โอ้โอ้ไอ้ยังบ่เหลือใจ
โอ้โอ้ไอ้ยังบันเหลือใจ ทำไมน่ารักอย่างนี้ไงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอออืม
โชว์
วันนี้ พี่ขาวมากเลยนะ
กูหรือเขา
ฮะพี่ไงพี่ดูแบบว่า
บ้าไม่หรอกเราก็ขาวเหมือนกันอ๋อก็ขาวเท่ากันนี่ดูเหมือนกันเนี่ย
โอ้โห
ใครเปิดไฟตรงกูวะ
ใช่
อืมแหมหล่อว่ะเดี๋ยวนี้ตัว
แต่
พี่นั่ง
หอม
ว่าเขาแต่ว่าสีผิวของเขาสวยนะคะเป็นผิว
ตรงนี้คือ
ใช่ ผิวเนี้ยบอกเลยว่าพี่บอกว่าเพื่อนๆพี่ สวยๆเนี่ยกรี๊ดกราร์ดหมด
ใช่
เป็นสีผิวที่แบบต่างชาติชอบมาก
ปะคนไทยก็ชอบค่ะ
ใช่ใช่เป็นผิวที่เขาเรียกว่าผิวอะไรนะน้ำผึ้งแบบน้ำผึ้งหกแบบน้ำผึ้งอะไรนะ
น้ำผึ้งตากแดด
น้ำผึ้งตากแดด
น้ำผึ้งแพ้แดด
คือคือต้องบอกเวลาถ้าเจอเจอแบบว่าสาวแบบสาวฝรั่งหรือแบบเนี้ยนะโอ้โหกรี๊ดนี่ก่อนเลย จริงๆออฟนี่คือสเปคแบบ
ไม่หรอก
ต่างชาติเลย
อืม
อืมผิวสวยผิวสวยน้ำ
พี่ พี่
น้ำตาลไหม
ผมจะไปผมอยากไปจีบสาวผิวสีอยู่นะแล้วน่ารักอยู่นะ
อืม ใช่
ใช่แต่ว่าช่วงช่วงนี้ก็ หลงรักสาว
เชียงใหม่
เชียงใหม่นะ
อ่าเข้าใจได้ อืม
ดูดิพี่ใครมาปิดไฟตรงผมเนี่ย
ไม่ตรงนั้นมันไม่มีไฟหลอดไฟหรือเปล่าคะพี่ต้องเข้ามาใกล้
ออฟ ออฟพรุ่งนี้ไป ไปเนี่ยน้องบอกให้เขาเข้าไปใกล้ๆหน่อย
ฮะ
น้องบอกให้เข้าไปใกล้ๆหน่อย ออฟพรุ่งนี้ไปตัดแว่นแบบทรงเดียวกับน้องเขาดูไม่ดูไม่อายุเยอะ
จริงเหรอ
ใช่
ผมใส่แล้วเหมือนลุงอ่ะ
ไม่เหมือนออฟตัดแว่นทรงสวยๆแว่นมีให้เลือกเยอะ
นี่ถ้าถ้าผมใส่แว่นแบบนี้อันนี้แว่นสายตาเหมือนกัน
ไหนของใคร
ๆใจสั่น
ไม่รู้ของใครแต่ว่า อุ้ยตา
เยอะไปแหละอันนี้อันนี้ใส่มัน
เวียงเลยอ่ะ น่าจะของพี่ก้าวไหมอ่ะ อืมไม่อยากเปิดตาเลย
ไหนมาลองดูดิ
ไว้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตัดตัดแว่นเพิ่ม
อุ้ย
ไว้
ลุงเล็ก พี่เห็นไหม
เหมือนฝรั่งเลยค่ะ ไม่เหมือนคนไทยละ
อืมแว่นนี้สายตาน้อย
เออ
นิดเดียวแค่หลัก หลักสิบ
อืม
อืมปกตินอนดึกไหมฮะ
ปกตินอนดึกค่ะ ยิ่งถ้าช่วงที่แบบว่าดูบอลนี่สามารถนอนแบบตีสามตีสี่ได้ค่ะ
ยอด ผู้หญิงดูบอลเป็นเรื่องพี่ยังดูไม่เป็นเลย
หนูก็ดูเป็นนิดหน่อย
แล้วเชียร์ทีมอะไรอยู่ตอนนี้
เชลซีค่ะ
อืม
พี่ดูไหมคะหนูไม่เห็นพี่ดู อาจจะไม่ดู
ช่วงนี้ผมอยากไปเล่นบอลจริง
อะไรนะ เหรออยู่ดีๆก็อยากเตะบอลเงี้ยเหรอ
ใช่ เออ
โอ
ผมอยากลงสนามแบบ
้ย
สร้างทีมเดี๋ยวให้พี่ก้าวเป็นนายประตู
ครับ อ่ะเดี๋ยวเราสร้างทีมกัน
พี่ต้องไปรักษาแขนก่อน
คูบอล
ตอนนี้พี่
ถ้าถ้าถ้าเราฟอร์มทีมขึ้นมา อ่า คุณไอซ์จะเชียร์เราไหมครับ
ใช่ครับ
เชียร์ค่ะหนูชอบดูบอลมาก
โอเคเดี๋ยวพี่พี่จะตั้งใจฝึกเตะบอลตั้งแต่พรุ่งนี้
โอ้
โอเคแต่ว่า
พี่จะสร้างทีมฟุตบอลเพิ่มมากขึ้น
แขนพี่เจ็บนะ
แผนไม่ใช่ปัญหาครับล่าสุดพี่ก็วิ่งกับออฟสุดชีวิตกันมาแล้ว ป่วยไปสองวัน
ก็คือนั่งนั่งยองไม่ได้
ได้ครับเดี๋ยวพี่จะตั้งใจเตะบอลแล้วก็ตั้งใจฝึกเพลง ตีหนึ่งไอ้เขาไม่คูมา
ทำไมพี่ไม่ไลฟ์ในช่องตัวเองล่ะคะช่วงหลังๆมาหนูไม่ค่อยเห็นพี่เท่าไหร่
ก็
ยุ่งใช่ไหมคะ
อืมเหมือนว่าประมาณว่าช่องช่องแบบว่าต้องต้องใช้ทำงาน
อืม
ไลฟ์เล่นไม่ค่อยได้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันพอไลฟ์เล่นปุ๊บมันมีโอกาสแบบช่องบินนะครับ
ค่ะ
ใช่ ก็เลยต้องมาอาศัยช่องน้องๆให้น้องๆบินแทน
แล้วก็ให้น้องๆบิน
แต่ว่า
ครับ
<laughs>
น้องเขาอายุแค่ยี่สิบสองใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าทำไมนะครับ
แต่ว่าเมื่อกี้หนูเรียกเขาว่าพี่แล้วเขาก็เรียกหนูว่าน้องด้วย
พี่พี่ตอนแรกก็นึกว่าเขาเป็นพี่เหมือนกันเจอครั้งแรกพี่ก็ไหว้แบบสุดชีวิตเลย
เฮ้ย อย่าว่าเขาแบบนั้นเดี๋ยวเขาจะร้องไห้แล้ว
ไอ้พี่ยังไม่ได้ว่าเลยทำไมเราไปบอกว่า <laughs> ว่า
พี่พรุ่งนี้
เอาก็พี่แบบว่าพี่
ก็คือผมโดดโดดบ่อพี่ตายแล้ว
พี่มีบ่อปลาด้วยใช่ไหมคะ
ออฟ มีบ่อเล็กๆครับคือตอนนั้นอ่ะอ่าคุยอะไรนะประชุมแล้วก็บอกว่าให้หน้าบ้านเนี่ยต้องมีบ่อน้ำเล็กๆก็เลยทำบ่อน้ำเล็กๆไว้หน้าบ้านครับผม
เลี้ยงอะไรไหมคะในบ่อ
นิดหน่อยนิดเดียวครับผม
อืม
ใช่
ก็จะมีแบบว่าตัวมหัศจรรย์ทั้งนั้นครับอยู่ในบ่อน้ำแห่งนี้
ใช่อืม
แต่ก่อนตอนพี่ไลฟ์ใช่ไหมตอนนั้นหนูไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่เพราะว่าไม่มีบอลหนูก็ดูไลฟ์พี่แล้วก็หลับไปเลยเพราะว่ามันดูแล้วมันมีความสุขมาก
เออขอบคุณครับเหมือน เอฟ ซี พี่เลยเอฟ
อืม
ซี พี่ก็คือเปิดไลฟ์ทิ้งไว้เพราะว่าสงสารพี่อยากให้คนดูแบบดูเหมือนเยอะก็เลยเปิดเปิดไลฟ์ทิ้งไว้เฉยๆแล้วก็หลับเหมือนกัน
ๆหนูไม่ได้สงสารหนูชอบจริงๆค่ะหนูชอบที่แบบว่าพี่ไปเล่นน้ำ
โอ้ยขอบคุณ
ในบ่อกับน้องน้องน้อย
ฮะตัวเฮียเหรอครับตัวอะไรนะ
ไม่ถึงน้องอีกคนนึงอะค่ะที่เป็นหลานของพี่อะค่ะ
อ๋ออ๋อครับผมนึกนึกว่านึกว่าตัวอะไรใช่ใช่อืม
อืม <laughs>
ไปเล่นแล้ว
ปีหนึ่งไอ้เข้ามาคูเมืองพี่ร้องได้ท่อนหนึ่งแล้วนะครับผม
ค่ะ หรือว่าพี่จะร้องเพลงที่พี่ถนัดก็ได้นะคะเพราะว่า
ก็พรุ่งนี้ พี่ถนัดเพลงนี้แหละไอ้เข้ามาคูเมืองเลยครับผม
โอเค
ปีหนึ่งไอ้เข้ามาคูเมือง โอ้โอ้น่ารักเหลือเกิน
เห็นว่าเป็นเพลงเหนือด้วยเลยพี่ถนัดอ่ะเออ
ใช่พี่ถนัดร้องเพลงเหนือ กึตังกึตังกึตัง กึตัง กึตัง
อีสานเพราะเพลงอีสานเพราะ
อืม กึตังกึตัง
<laughs>
กึตัง
คือตอนเนี้ย
กึตัง
รู้ไหมพี่รู้ไหมมันเหมือนอะไร
อืม เหมือน
แบบว่าเหมือนคนแก่มาจีบเด็กอะพี่ <laughs> คือเด็กเข้าไม่ถึงอะ
อาจจะ อ๋อพรุ่งนี้ฝากงานหน่อย พรุ่งนี้
ครับ
แปดโมงเช้า จริงๆนะ
ได้
แปดโมงเช้าตรงคาเฟ่
ทำอะไร
เขามาติดกระจก
ให้ผมตื่นเช้า
ใช่แปดโมงเช้า
กี่โมงอะ
แปดโมงเช้า แปดโมงเช้า
ได้ ได้
เข้าไปบอกเขาเลื่อนตู้เลื่อนอะไรตามติดกระจก
ได้
ห้องห้องสีขาวพี่จะไว้ฝึกเต้นไปเต้นที่เชียงใหม่
ได้ได้ เออ
เออใช่
พาผมไปด้วยพาผมไปด้วย
กระตังกระตังกระตัง
แต่ว่าพี่หุ่นดีมากเลยเนาะ
เฮ้ย
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
ไม่ไม่ไม่เขาชมผม
ออกหัวโทษ
<laughs>
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผม
เหมือนกันค่ะยินดี
โอ้ยเหมาะเลยเนี่ยออฟไอเหรอ
ใช่ออฟไอใช่
โอ้โห
อ่าไอเน็กไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยทำไมวะแน็กไอไม่เข้า
อ่ะ แค่แค่ไอเน็กมันก็หยาบแล้ว
อ่าไม่ได้เดี๋ยวคนเรียกผิดแล้วเป็นไอ้นี่นะแน็กไอก็ไม่ได้โอเคยอมยอมออฟไอ
ใช่ใช่ ใช่ เดี๋ยวจะเป็นวัณโรคอะไรเงี้ย
อืมอืมเพราะว่าไอออฟออฟไอน่ารักอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
มอบให้ผมดีกว่า
เดี๋ยวไปเที่ยวเชียงใหม่ ถ้ามีโอกาสไปเที่ยวเชียงใหม่เจอกัน
โอเค
พี่อะมีคนในใจอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยแต่นี่ไง
อะ อะ
แน็กออฟไอ
เออ
นึกว่าวงนั่นเลยเออแน็กออฟไอเออ
<laughs> เอ้ย อะไรแล้วล่ะวงอะไรล่ะอ่า มากับนุ่นมากับโบอะ
อืม
ไม่ใช่นุ่นอันนี้ไอซ์
อืม
พี่จะไปนอนไหมคะหนูหนู กลัวว่าพี่จะไม่ได้พักผ่อนเพราะว่า
เดินวนไปวนมาพี่นี่ นอนเช้า
เพราะว่า
นี่ไอออฟ ออฟเนี่ยมึงอ่านเลยเนี่ยมึงบอกว่ากูมีคนในใจเนี่ยตอบเข้าไปด้วยใคร
อะ ผมพูดไปเรื่อย
เนี่ยมึงพูดไปเรื่อยเนี่ยอ่ะเนี่ยดูคอมเมนต์เนี่ยเต็มเหนียวแล้วพรุ่งนี้กูโดนอีกแล้วอ่ะอ่ะบอกเข้าไป
อะ
ใครคนในใจกู ฮะ
ไม่รู้
ฮะ
ก็ ให้คนไปเดากันครับ
อืมอืมเนี่ยแล้วคนก็คิดจริงแล้วกูจะทำยังไง
<laughs> ผมก็
ฮะ
อ่ะ
อืม
มีผมแหละอยู่ในใจ
เออ
แต่ว่าพี่ออฟเขาต้องตื่นตอนแปดโมงไม่ใช่เหรอคะ
เออ
ไม่นอนกันหรอครับพวกผมอะครับผม
ไม่นอนได้ใช่ไหม คือหนูอะนอนตื่นมาตอนเที่ยงค่ะวันนี้ก็เลยนอนไม่หลับ
ไม่นอนครับ
แต่ไม่รู้ว่าพี่ๆได้นอนหลับเยอะไหม
อืม
เดี๋ยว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 พอพี่แน็กไปเดี๋ยวผมร้องเพลงกล่อมนอนให้
ไม่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าพี่ เช้าก็ยังเดินวนเวียนไปวนเวียนมา
เดินจงกรมเหรอคะ
อืม ไม่เดินจงกรมครับผมใช่ เออ เจอกันนะครับ
เดินออกกำลังกาย
เห็นไหม
น้องไอซ์
พี่พี่อายุแบบว่าเยอะแล้วแล้วพอพี่มาพูดกับเด็กเขาก็ถามว่าพี่เดินจงกรมอะไรเงี้ยพี่ดู
ตอนนี้พี่แน็
อืม
สุภาพเรียบร้อย
กอายุเท่าไหร่
เนี่ยมึงต้องเคลียร์มุกมึงให้ด้วยนะน่ะ
ผม ฮะ
มุกมึงนี่ทำบลกแล้วน่ะ
ผมก็พูดไปเรื่อย
<laughs> ได้เจอกันนะคะ
ฝันดีนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันสงกรานต์
ฝันดีครับผม ได้ครับผมเจอกันนะครับสงกรานต์เล่นน้ำปลอดภัยนะครับผมไว้มีโอกาสไปเที่ยวเชียงใหม่กัน
โอเคขอให้แขนหายไวๆนะคะ
ได้ครับไม่เป็นไรครับทนได้ครับผมเดี๋ยวจะตั้งใจไปฝึกกีตาร์แล้วก็เพลงคูเมืองนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
อืม